สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เอา วันนี้ครับ ช่วง 3 ทุ่มกว่าๆ ครับ ก็พอดีออกมาทางสารคามครับ ว่าสิมางาน ไปงาน ว่าสิผ่านไปทางโดมพุ้นล่ะ พอดีน่าจะโดมเห็นในคลิปพวกพ่อกานต์ชัยเพิ่นกินแจ่วฮ้อน เอ้ย กินเนื้อย่างบ่ครับ นะครับ เห็นบอสกับทีมแอดมิน ทีมไอ้เงาะไอ้ยาวเพิ่นน่าจะไปเบิ่งการแสดงของทีมงานนะครับ ที่ทางวงพันธมิตรหมอลำเฮานั่นแหละครับ เพิ่นแสดง บอสก็สิพาทีมงานเข้าไป ก็เลยแวะนี่นะครับ กินข้าวร้านที่เคยเห็นอีหล่าน้อยนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ซุมพวกพ่อเอก พวกอชิตะเพิ่นมากินนะครับ ร้านก๊อบกิ๊บ ก๊อบกิ๊บสารคามครับ เลยแวะ เอา พอได้เฮ็ดคลิป พอได้มาทักทายพี่น้อง FC นะครับ ได้หายคิดถึงกันจักหน่อย ได้เว้าจากันนะครับ หลังจากที่เลิกการเลิกงานแล้วมื้อนี้ครับผม เสียงก็อาจสิ <coughs> แหบแห้งนะครับ น่าจะต้องพักหลายมื้ออยู่ครับ เป็นเหมือนกับเป็นแพ้ๆ อากาศบ่ เป็นเสียงแหบๆ เจ็บคอ มื้อคืนอีหล่าก็อยู่ฮอดฉากหนึ่งครับ แล้วฉากหนึ่งลงก็ต้องอยู่บ้าน ก็ว่าแม่นเบิ่งคลิปเมื่อกี้ก็เห็นเพิ่นกำลังประกอบมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ ได้มอเตอร์ไซค์น้อย เห็นพ่อลุงเพิ่นได้มอเตอร์ไซค์น้อยมาให้ เบิ่งคลิปของพ่อเอกนะครับ เอามาเว้ามาถึงคลิปนี้ก็มาเว้าจาถามข่าวพี่น้อง FC ครับ แบบจั่งใด จั่งใดก็ติดตามให้กำลังใจกันนะครับเด้อ กับช่อง ส.หนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ จะได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวสารกับวงครับ กะวันที่ 15 นี่ครับ ก็จะได้ไปหาลูกสาวอยู่ดอกครับ วันที่ 15 มีคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยครับ คอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยอยู่ที่ ครับ ซึ่งในวันที่ 15 นะครับ ก็สิมีคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยที่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะได้ไปหาลูกสาวอยู่ครับผม หาอีหล่าน้อยเฮานะครับ วันที่ 15 นะครับ คอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยนะครับ ส่วน ที่หลายๆคน FC หลายๆท่านรอนะครับ เกี่ยวกับข่าวขึ้นบ้านใหม่ของอีหล่า ก็พ่อเอกเพิ่นก็โพสต์แล้วเนาะครับ มีได้ฤกษ์แล้วนะครับ วันที่ 1 มกราคมนะครับ ก็จะมีรถแห่หน่วย 2 ของสาวน้อยเฮานะครับ ไปทำการแสดงนะครับ แจ้งข่าวพี่น้อง FC เฮาเตรียมนะครับ เตรียมในช่วงนั้นอาจจะหลายๆคนก็สิเป็นช่วงเทศกาลนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่นำแหน่ หรือถ้าผู้ใด FC ท่านใดก็ถ้าสะดวกนะครับ ไปได้บ่มีภารกิจทางใดก็ไปร่วมยินดีกับลูกสาวนะครับ ในการขึ้นบ้านใหม่นะครับ ในแจ้งข่าวเข้ามาพูดคุยกับพี่น้อง ในแลงนี้นะครับ กับคลิปนี้นะครับ เป็นภาพคลิปตอนแลงๆ เอาบรรยากาศนะครับ ร้านจิ๊บก๊อบนะครับ ร้านเนื้ออยู่แถวสารคามดินดำเลยครับ ร้านที่ปกติแล้วถ้าแต่ก่อนเสี่ยนนท์เพิ่นกินเนาะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็พักเรื่องเนื้อ แต่ก่อนก็พวกทีมงานเสี่ยนนท์ พ่อเอก พ่อชิตะกับอีหล่านะครับ เพิ่นเกิดมา ถ้ามาแสดงแถวนี้เพิ่นก็มาเป็นร้านประจำนะครับ ได้มาแวะกินข้าวก่อนที่ หลังจากเลิกงานได้ออกมางานก็สิได้เข้าบ้านนะครับ กินข้าวเข้าบ้านแล้ว ในก็ฝากติดตามนะครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจ แล้วก็เฮ็ดคลิปก็สิได้เฮ็ดลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแหละครับ เบิ่งเรื่อยๆ กับบรรยากาศ ในการถ่ายทอดเฮ็ดคลิปลงนะครับ ที่ผ่านๆมา หาพี่น้อง FC สิแนะนำนะครับ หรือในการทำเรื่องไหน บรรยากาศแบบไหนก็แนะนำมาได้นะครับ ยินดีน้อมรับ แล้วก็ปรับปรุงพัฒนานะครับ ในการทำผลงานออกมาให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้รับชมกันครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณที่การติดตาม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 35,000 กว่าๆ จะ 36,000 นะครับ 36,000 ซับแล้ว ขอบคุณทุกแรงใจนะครับ ที่ได้มอบให้นะครับ เข้ามาติดตามรับชม เมื่อคืนก็คนหลายเด้อครับพี่น้อง เมื่อคืนงานของอยู่ฆ้องชัย เพิ่นก็พากันอยู่จนสอดแจ้ง พี่น้อง FC ทั้ง FC แล้วก็พี่น้องพ่อๆแม่ๆในพื้นที่ เพิ่นก็ให้การต้อนรับนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของอำเภอของที่หนุ่มสออยู่นะครับ อำเภอฆ้องชัย เพิ่นก็ว่า เห็นปรากฏการณ์สาวน้อยนะครับ บ่ว่าสิเป็นรูปแบบหน้าเวที ฉากแสงสีเสียงนะครับ เพิ่นก็ว่าตามที่ถามๆนะครับมื้อนี้นะครับ ก็สิเพิ่นก็ว่าโอเคนะครับ รูปแบบอลังการ รูปแบบจอ LED เพิ่นก็บ่เคยเห็นนะครับ ส่วนมากก็จะมีฉากแบบมีลายมีนี่ แต่รูปแบบจอ LED เพิ่นก็เพิ่งเคยเห็น เดี๋ยวมีโอกาสก็ทางหนุ่มสอก็สิได้สัมภาษณ์พี่น้อง FC ให้พี่น้องเฮาได้รับชมนะครับ ในคลิป แล้วก็คลิปที่มื้องานอยู่บ้านครูบี้นะครับ คลิปที่ป้าของแม่ฮันนี่ แล้วพูดถึงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานะครับ ซึ่งป้าเพิ่นก็เป็นคนกมลาไสยบ้านเมย แต่เพิ่นมาอยู่ตั้งรกรากอยู่ชื่นชมนั่นโดนแล้ว แต่ศาลแม่ฮันนี่น่ะ เพิ่นก็สิมีศาลอยู่กมลาไสยอยู่ครับ เพราะว่าแม่ฮันนี่เพิ่นก็จะเป็นคนกมลาไสย โดยถิ่นกำเนิดเพิ่นอยู่กมลาไสยนะครับ บ้านเมย มีเวลาก็จะได้ไปเฮ็ดคลิปนะครับ เฮ็ดคลิปศาล แล้วก็ไปหาพี่น้อง หาไปถาม เก็บบรรยากาศอยู่บ้านกับทายาท ญาติพี่น้องของแม่ฮันนี่ ทำเป็นคลิปมาฝากพี่น้อง FC อยู่ครับผม ก็มี FC ได้มาเม้นในคลิปนั้นนะครับ คลิปของที่ผมลงไว้ตอนบ้านไปครูบี้นะครับ เพิ่นก็ว่าอยากให้ถามเกี่ยวกับแม่ฮันนี่แหน่ ประวัติเพิ่นแหน่ แล้วก็เฮ็ดคลิปต่อนะครับ ก็สิอาจจะทำเป็น EP ต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ก็มาเว้าจากับพี่น้องในแลงนี้ คิดฮอดอยู่นะครับพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับ คิดฮอดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ รัตนพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เข้ามาเว้ามาจากันในแลงนี้ก่อนที่กลับบ้านนะครับ พอดีมาจากงานครับผม เลิกงานแล้วผมก็เลยมีงาน มีภารกิจเข้ามา งานอยู่ทางสารคาม แล้วก็กินข้าวนี่แล้วก็สิได้กลับเข้าบ้านกาฬสินธุ์นะครับ ครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ออกมาทักทายพี่น้อง FC ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานต่อแหน่เด้อครับเด้อ นะครับ ขอบคุณทุกแรงใจครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกๆ ท่านครับ ครับ ขอบคุณครับ